อัคคะโตเว ปสันนานัง อัคคังธัมมังวิชานตัง เมื่อบุคคลรู้จักธรรมอันเลิศ เลื่อมใสแล้วโดยความเป็นของเลิศ เลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ ซึ่งเป็นทักษิณยบุคคลอันเยี่ยมยอด เลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศ ซึ่งเป็นธรรมปราศจาก ราคะ และสงบ ระงับเป็นสุข เลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศ ซึ่งเป็นบุญของเป็นบุญเขตอย่างยอด บุญที่เลิศก็ย่อมเจริญ และ อายุวรรณะ ที่เลิศ และยศเกียรติคุณสุขภละที่เลิศย่อมเจริญ ผู้มีปัญญาตั้งมั่นในธรรมอันเลิศแล้วให้ทานแก่ท่านผู้เป็น บุญเขตอันเลิศจะไปเกิดเป็นเทพยดาหรือเกิดเป็น มนุษย์ก็ตามย่อมถึงความเป็นผู้เลิศบันเทิงอยู่ดังนี้ ยัสมิงปะเทเสกัปเปติวาสังปันทิตชาติโย บัณฑิตชาติสำเร็จการอยู่ในประเทศ สถานที่ใด พึงเชิญเหล่าท่านที่มีศีลสำรวมระวัง ประพฤติพรหมจรรย์เลี้ยงดูกันในที่นั้นเทพยดาเราใด มีในที่นั้นๆ ควรอุทิศทักษิณาทานเพื่อเทพยดานั้นด้วย เทพยดาที่ได้บูชาแล้วท่านย่อมบูชาบ้าง ที่ได้นับถือแล้วย่อมนับถือบ้างแต่ที่แต่นั้นท่านย่อม อนุเคราะห์เขา ประหนึ่งมารดาอนุเคราะห์บุตร อันเป็นโอรส บุรุษได้อาศัยเทพยดาอนุเคราะห์แล้วย่อมเห็นกิจ ย่อมเห็นกิจ การอันเจริญทุกเมื่อ ดังนี้ ขอความเจริญในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติจตุรพิธพรชัยจงมาเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทอญ